Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรถไฟฟ้า BTS ครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียว สายแรกของประเทศไทยเรา อันนี้พามาชมที่บริเวณสถานี อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ นี่ยอดอนุสาวรีย์ ตอนนี้รถเทโค้งครับ เทโค้งสวนกัน สวยงามครับ เป็นภาพที่รถวิ่งสวนกัน ไม่รู้สวยกับใคร ผมสวยคนเดียว ก็อันนี้วิ่งออกจาก อนุสาวรีย์นะครับ มุ่งหน้าไปทางสนามเป้า ส่วนอีกคันก็มุ่งหน้าเข้าสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มาแล้วครับ อันนี้ยืนถ่าย ที่ลานจอดรถอีกตึกหนึ่งนะ แวบหายเข้าไปในตึก อันนี้โอ้กล้องสั่นมาก นี่ครับตัวนี้เป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รถรามาช้างติดมากครับ ติดจริงๆ ใครที่จะมาที่นี่ก็ ต้อง จักรยานยนต์เท่านั้นครับ นี่ฮะรถออกมาแล้ว วิ่งกันขวักไขว่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ลด ระยะห่างไปแล้วนะฮะ การกักตัวก็น้อยลงแล้วก็ เปิดประเทศผ่อนคลายมาตรการทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับที่มาจาก อนุสาวรีย์ มุ่งหน้ามาที่สนามเป้าอารี ไปโน่นแล้วฮะ ไปอารีก็โน่นสะพานควายแล้วก็ สถานีหมอชิดนะฮะ สถานีหมอชิดนี่ อยู่ไกลจากหมอชิดนะครับ จะเป็นหมอชิดเก่า แต่บางคนก็คิดว่าเป็นสถานีจตุจักรก็คือลงสถานีหมอชิดก็จะเจอจตุจักร แต่หมอชิดจริงๆก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เหมือนกับสถานีจตุจักรของรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งไม่อยู่เกี่ยวข้องกับจตุจักรเลย อันนี้รถกำลังวนไปครับ นี่ก็วนมา นี่ก็วนไป โอ้โห วิ่งสวนกันครับ วันนี้ไม่มีสาระอะไรนะครับ นำมา ให้ดูกันเกี่ยวกับรถไฟฟ้า BTS วิ่งขวักไขว่ ไปเรื่อยนะฮะ ช่วงบ่ายๆของวัน อาจไม่มีสาระนะครับ แต่มีมุมภาพมาให้ดู ต้องไปหลายจุดนะครับ กว่าจะได้ภาพมารวมกัน อาจจะดูไม่ยุ่งยากครับ ผมใช้มอเตอร์ไซค์ วิ่งแป๊บเดียว ขับไปขับมา เสียสละ นี่ อันนี้กำลังเลี้ยวไปนะฮะ เลี้ยวไปที่อนุสาวรีย์ นี่ครับมาแล้ว อันนี้วิ่งดักอีกมุมหนึ่งนะ แต่เป็นคนละคัน จริงๆเรามาต่อเนื่องภาพให้มันเหมือน รถกำลังวิ่งมา ตรงอนุสาวรีย์เขาจะไม่ใช้รถไฟฟ้าวิ่งผ่าน จะวิ่ง โค้งนะฮะ วิ่งรอบ โดยรอบไป เทโค้งเข้านะฮะ เสียงโค้งก็จะมีเสียงเหล็ก เบียดเสียดกันของรางนะ อีดอาดอีดอาดเลย นี่วิ่งเข้ามาแล้วครับ รอบอนุสาวรีย์ก็จะเป็นหลายๆจุดนะใครที่หลงทางมาที่อนุสาวรีย์ก็จะ ไม่หลงได้นะเพราะ ทุกสายของรถเมล์มารวมอยู่ที่นี่อันนี้ออกมาแล้วครับออกจาก สถานี อนุสาวรีย์ มุ่งหน้าไปทางสนามเป้าสะพานควายหมอชิดนู่นแหละฮะ วันนี้ก็จบการรีวิวรถไฟฟ้าเพียงเท่านี้ ให้รับชมบรรยากาศในเมืองสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในเมือง เห็นไหมฮะรถติดข้างล่างจอดนิ่งกันถ้าขึ้นรถไฟนี่วิ่งชิวเลยครับ ถ้าอยู่ข้างล่างก็อนุสาวรีย์นี่เหนื่อยเหนื่อยหน่อยเอารถยนต์มานี่กว่าจะไปได้ ยิ่งตอนเย็นๆนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ อัดแน่นไปด้วยรถรา มอไซค์ยังเกมนะไปไม่ได้ แต่ถ้านั่งรถไฟก็ชิวแล้วครับแต่ว่ามันมีแค่ไม่กี่เส้นทาง ยังไปได้ไม่ทั่วถึง ไปแค่เส้นหลักนะฮะ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบสวัสดีครับ